ค่ะ กระดิ่งอะไรเหรอคะ
อย่าไปใกล้ตะลิ่งมันน้ำตาตกตรงนี้เรา
โห
นั่ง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 ข้างบนในลูก
ได้ไหม
ต้องลองลึกๆอ่ะ
ไม่ได้หรอกลูก เขาตัวใหญ่แล้ว
ไม่น่าจะเป็นปลานิลแดงใช่ไหมครับ
เฮ้ยเห็นมันกระโดดปะ
กระโดด
กระโดดได้ด้วยเหรอ
กำลังมา
หุยเต็มเลยอ่ะ
เอาตรงนี้บ้าง
เราต้อง เราต้องเราต้องเอาไว้ด้านล่างอยู่แล้วแล้วทีนี้พอเวลาปลามาก็ตักขึ้นเลย ต้องไม่ให้ปลาเห็น อืม
ต้องต้องต้องรอให้มันโตเจมิงแล้วก็เอาแหเอาแหมาหว่านเลยเจมิง รับรองได้เลย
ให้ลงจับให้
วางแล้วลูกแล้ว
จับตัวปลา
เพราะน้ำมันลึกตรงนี้น่ะ เช้าเขาจะขึ้นมาตรงนี้เต็มเลย
ให้อาหารช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ตอนเช้าครับ
ตอนเช้าอย่างเดียวเลยเหรอ
ตอนเช้าตอนเย็นให้ให้นิดหน่อย
วันหลังมาฝึกตกปลากับอาโจ้
อืม
โจ้ตกปลาให้ดู
มันไม่มีเหยื่อใส่
ถ้ากบมากบก็จะโดดขึ้นแล้วก็มาเหรอ
จ้า นี่จะมากินตรงนี้ถ้ามีเหยื่อใส่
มากินอะไรอ่ะ
มากินเหยื่อไงลูก
กินเหยื่อไง
มากินกบเหรอคะ
ไม่กบแล้วมากินเหยื่อ
เดี๋ยวจะมากินเหยื่อแล้วก็ติดเบ็ดตรงนี้ไง
กบจะมากินเหยื่อกบกินอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิด เราจับได้ไงมันจะมาติดตรงนี้
เจมิงยาเจมิงยาเขากำลังรอตรงนี้อ่ะ
วางเลยอย่าเรื่อง
เจมิง
โอ้ยสองเดือนมาหว่านแหเด้อ จับปลากิน อันนี้เป็นปลานิลแดงใช่ไหมครับ
มีปลา มีปลาอะไรอีก สามสามปลา
อืมน่าจะเป็นปลานิลแล้วก็ ปลาหรือเปล่าปลาหมอ
ปลาอะไรกันอ่ะ
เอาเร็วๆเลย
แดงอ่ะ ระวังนะลูกระวัง
ระวังน้องจิโบ
อืม
ทำไมน้ำไม่สีใสอ่ะ
โอ้ก็น้ำดินก็แบบนี้แหละมันเลี้ยงบ่อดินไง ไปพอยัง พอยังกลับยังหิวข้าวแล้วยัง
หิวแล้ว
อ่าขอบคุณคุณลุง
ขอบคุณค่ะคุณลุง
จ้า
ขอบคุณค่ะคุณลุง
จ้า
เดี๋ยววันหลังมาดูปลาใหม่ ต้องมาตอนเช้ามันถึงจะเห็น
เช้ามาเขาจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่มันจะมารอกินอาหาร
เต็มเลย
ไปล้างมือจะได้กินขนมต่อได้
โอเคไปล้างมือก่อนนะเจหมิงอย่าเพิ่งกินนะ
ค่ะ ขนมจะล่อปลาได้ไหม
ไม่ได้
หรือว่าล่อกบได้
เดี๋ยวน้ำเสียไม่เอา
ทิศก็คือสวรรค์วันจากนั้นก็คือวันตายส่วนเธอนั้นก็คือน่ารัก
อร่อยมากค่ะ
เรียกว่าไอติมอะไรลูก
แมกนัม
น้ำเหรอ
ค่ะ เราเรียกบวยบอกว่า มันเคยติดแมกนัม มันเขียนว่าแมกนัม
รีบกินนะป๊าป๊าเดี๋ยวไอติมมันแห้งก่อน
ละลายเหรอ
อืม
ปีบมาให้หน่อย เอามา เอามาดอกนั่นน่ะ
ยี่สิบคะแนน
เอาไม่ให้อีกดอกหนึ่งเหรอ
ไม่ก็ตอนนั้นที่เขายังไม่ได้เลย
โอเค มา ขยับเลื่อนเก้าอี้ไปอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะจิโวเดี๋ยวพึ่ง
ทำไมไปหามัน
เดี๋ยวหายารักษาออกมาให้ มาแกะกันเลย นี่มันมีลูกเต๋าห้ามทำลูกเต๋าแหหายเด็ดขาดนะ ถ้ามันหายคือเล่นตัวนี้ไม่ได้ หันมาทางนี้
ป๊าป๊ามาสอนวิธีเล่นหน่อย
ไม่จีโบจะรู้อยู่ เทเล่นมันจะมีให้สามคนนะ นี่มันจะมีสามอันให้ป๊าป๊ามาเล่นด้วยเดี๋ยวนะแบมือ มีไหมโอเคไม่มีอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้เราเคยเล่นแล้วจะอยู่ฝั่งนี้แต่อันนี้เรามาเล่นตัวนี้ก่อน อ่ะให้ ให้หยิบหลับตา โอเค เขียวอันนี้ของป๊าป๊า ได้ไหม